เฮ้ยสมองไหลแล้วไม่ได้กลับกลับเข้าไป
แต่ที่แน่ๆนะของเขาดีจริง
ทำไมวะ
แต่เนี่ยเราไม่ได้หมักเลย
เฮ้ยคือมันตื่นเลยเหรอวะ
อันนี้ไม่ได้ฉีดอะไรนะครับ
ได้เนาะ ไอ้นึกอะไรอ่ะ
กูไม่ใช่เฮ้ย
ต้องใช้ท่าไม่ตายแล้ว
วิ่งจักรพรรดิ
ดูเธอเต้นหน้ารถแห่เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์เพื่อนหน้าเวที
อ่ะผมรู้ว่าคุณแบบจะกระแลเปียกแล้วตอนนี้
จริงเปียกจริง
อ่ะ อ่ะเปียกจริง เปียกจริง โยกโยกโยกพี่บอทำตัวโสโครก โยกโยกโยกไอหยินลืมกดชักโครกเมื่อเช้านี้เลย
อย่างนี้ผมเป็นไดโนเสาร์สาววายด้วย
เอ้ย
ครับที่นี่งูเห่าเยอะ
เห่าเยอะนะฮะ
งูงูพิษนางงูพิษผมผมโรยแป้งไว้หมดแล้วเข้าไม่ได้ สมัยรอดอก็สอนมา
เอากัน วินอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขี่ยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
ขอบคุณทีมมาบีสบีนะครับพี่สามารถ
ก็จะเล่าให้เอาแต่คำไม่แข็ง
นะครับพี่คอสตูมต่าง
ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะทะเลอะไร
ตอนนี้อยู่อ่ามาลดีฟครับ
ท้องฟ้าละคลื่นขนาดนี้
ร้อนไหมอะร้อนไหมที่นู่นร้อนไหม
ร้อนอยู่นะ
แข็งแรงขนาดนั้นถ้าโดนหอมแก้มจะรู้สึกอะไรไหมนะ
อืมไอคนบ้าผิวแข็งแรงอย่างเดียว ไม่ต้องเล่นแข็งก็ได้ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไม่จ้างหรอกแล้วมาหอมเหิมอะไรกัน เขินนะอีอี
แล้วที่กูใส่เมื่อกี้ อุ้ยดีนิ้วเหรอ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูก็ว่าตอนไหว้พระขอให้สิ่งไม่ดีหายไป
กันดาจระเข้แม่น้ำไนล์กำลังมาที่ฝั่ง เพื่อทำกิจกรรมสำคัญ ลูกของมันกำลังจะฟักตัว
เด็กๆจะไม่ปลอดภัย
คือได้เอาไปเลย
ก็บ้านมันติดบิ๊กซีอ่ะให้ทำไงแม่มันไปไปซื้อของมาทำอาหารมันก็ไปหยอดตู้เล่นทุกวัน ผมจะชนะมันได้ยังไง
ตอนนี้เรียนเอกภาษาอังกฤษ
เอกภาษาอังกฤษเลยครับ
ต้องเก่งภาษาอังกฤษ
ก็พอได้บ้าง
อ่ะยังยังหมานี่
ยังหมาก็ dog
เฮ้ยหมาหนุ่ม
ก็ young dog
หมาแก่
old dog
หมาร้อน
ก็ hot dog
แล้วหมาอกหักไง
ผมบอกเป็นอย่าง dog
ค่ะ
ต่อให้ฉันหวั่นไหวฉันก็
อ่ะมึงร้องดีกว่ากูอีก
เอาไง พี่เอาไง
วันวันๆมันฝึกอะไร
Left to right, left to right.
ฮีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องสู้กับเหล่าร้ายโอ้โหโอ้โห
เอ็ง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 
ไม่มีใครพูดอะไรเลย เฮ้ยทำไมต้องกระซิบอ่ะ
แอบแอบแม่คุย
แอบทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตื่น
แม่
ยินแบดทุกเรื่องเลยนะ
นะ
อย่านะคุณจะมาแต่งอะไรไม่ดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เลิกลากกันหมดเลยนะ เดี๋ยวก่อน เอาเนาะถ้าเกิดตอนนี้มันติดฟิลเตอร์อยู่ แต่ว่าถ้าเอาฟิลเตอร์ออกหน้าแบบ หน้าเปรตเลยนะเนี่ย ลองเอาออกเพื่อดูว่าหน้ามันเป็นโอ้ยไอ้หน้าเหี้ยเลยอ่ะ มันทำอะไรพี่ผัวไอ้สัส
มันไปแล้วมันไปแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้วทำเลย
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไป
หัวกูติดหมดหัวติดหมด น้องช่วยพี่ด้วยจ้ะ หัวหัวพี่ติดจ้ะ หัว หัวพี่ติด
เมื่อพร้อมคุยกับพร้อมนะคะ
กูบอกแล้วไง ไม่โกรธหรอก
ก็บอกแล้วไงมันไม่ได้โกรธหรอก
กูบอกแล้วไงไม่ได้โกรธหรอก
บินมาบินมากลางกลางบินมาบินมา
กดไลค์
กดไลค์ บินมากดไลค์เลย กระหังบินมา
คนเก่ง
ตักคือตักคืออะไร
ตักคืออย่างไง
อ่าใช่อ่ะ มาเรานั่งตัก
ก็ใช่
ได้ผมทำได้อ่ะกาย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  ไก่ย่างตุ๊ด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